สวัสดีครับทุกท่านผมพงษ์ครับผมก็วันนี้ก็คัดพระเพื่อเอามาทำคลิปให้ทุกท่านดูสัก ระยะหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้จะเอาพระอะไรมาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันเนาะ ก็ได้พระองค์นี้มาครับถือว่าพระองค์นี้ก็พระพิมพ์นี้ก็ถือว่าผมยังไม่เคยทำคลิปให้ทุกท่านดูกันเนาะก็คือเป็นพระชัยวัฒน์เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับ พระชัยวัฒน์ น้ำเต้าตรงนะครับ พระชัยวัฒน์ของเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์เนี่ยก็จะเหมือนกับพระชัยวัฒน์ของ สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์อยู่อย่างหนึ่งก็พิมพ์เขาจะเหมือนกันนะครับก็คือเขาจะมีพิมพ์น้ำเต้าตรงกับพิมพ์น้ำเต้าเอียงนะ ส่วน พระชัยวัฒน์ของเจ้าคุณ สมเด็จพระสังฆราชแพรนี่ก็จะมีอยู่สองแบบก็เป็นพระชัยวัฒน์ พิมพ์น้ำเต้าตรงแล้วก็พิมพ์น้ำเต้าเอียงแต่ว่าพิมพ์น้ำเต้าเอียงก็จะมีอยู่สองลักษณะก็คือพิมพ์เป็นพิมพ์แขนทะลุกับแขนไม่ทะลุเนาะ ส่วนแขนที่ไม่ทะลุก็จะเห็นกันทั่วไป ในวงการนะแต่ว่าถ้าแขนทะลุเนี่ยจะหายากนะหาชมยาก ส่วน หลายๆท่านอาจจะไปเจอชนิดแบบแขนทะลุเนี่ยก็ จะอาจจะไม่รู้ว่าเป็นของ สมเด็จพระสังฆราชแพนะ ครับผมสำหรับประวัติคร่าวๆของเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นี่ท่านเกิดเมื่อปี 2446 นะครับแล้วก็มาบวชปี 2466 เนาะอายุ 21 ปี อายุ 21 ปีนะครับแล้วก็มาเป็นเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์ปี 2493 นะ เป็นเจ้าอาวาสวัดอยู่ประมาณ 2-3 ปีก็ท่านก็มรณภาพนะส่วน สำหรับเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับ ท่านมรณภาพก็เนื่องจาก ตอนท่านจำพรรษาอยู่วัดสุทัศน์นะมีคนวิกลจริตไปทำร้ายท่านนะครับเอามีดไปฟันท่านนะครับท่านก็ ป่วยนะครับป่วยแล้วก็เข้าโรงพยาบาลทำการรักษาอยู่ ระยะหนึ่งแล้วก็ออกมาจำวัดนะครับก็ จำวัดอยู่ระยะหนึ่งท่านก็มามรณภาพเนาะ มรณภาพอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่สำคัญก็คือการถูกทำร้ายจากคุณวิกลจริตนะครับผม ตามประวัติว่ามาอย่างนั้นนะครับส่วน พระและเครื่องรางของท่านที่สร้างเอาไว้ก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆสำหรับเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์เนาะแต่ส่วนใหญ่ท่านจะทำพระองค์เล็กๆนะ เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำพระท่านจะทำพระองค์เล็กๆอย่างเช่นพระชัยวัฒน์พิมพ์น้ำเต้าตรงพิมพ์น้ำเต้าเอียง เทวรูปก็จะมี ท้าวเวสนะท้าวเวสสุวรรณเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์แต่ท้าวเวสเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์เนี่ยก็จะแบ่งออกไปเป็น3พิมพ์ทุกวันนี้เห็นเป็น3พิมพ์นะครับพิมพ์ฐานผ้าทิพย์นะครับ จะเป็นพิมพ์นิยมอันดับหนึ่งเนาะพิมพ์ฐานไข่ปลานะครับแล้วก็พิมพ์หน้าคนนะที่เขาเล่นกันเป็น มาตรฐานสากลนะครับผม ส่วนในมือของผมครับในมือของผมนี้มา เป็นพระชัยวัฒน์เจ้าขุนศรีสวนวัดสุทัศน์พิมพ์น้ำเต้าตรงนะครับน้ำเต้าตรงตรงนี้เนาะ ลักษณะที่สมควรจดจำเกี่ยวกับพิมพ์นี้ก็คือ ลักษณะทั่วไปเป็นพระนั่งปางมารวิชัยขัดเพชรบนฐานบัวสองชั้นนะบนฐานบัวสองชั้นนะครับ ลักษณะที่สมควรจดจำนะครับตรงพระเกศนะครับพระเกศเป็นแบบ ปีกล้วยนะมีลักษณะใหญ่นะ อวบอูมนะเกศตรงนี้เนาะ อันดับแรกที่สมควรจดจำนะครับ อันดับสองมือนะครับมือที่รองน้ำเต้าเขาจะมีอาการโค้งรองรับน้ำเต้าอยู่ตรงนี้เนาะ โค้งรองรับ มือที่รองรับน้ำเต้าเนี่ยเขาจะมีอาการโค้งนะเขาจะไม่ตรงเขาจะ โค้งรองรับน้ำเต้าเลยเป็นสัดส่วนเขาเรียกอะไรนะ balance กับน้ำเต้าเนาะ รองรับน้ำเต้าได้พอดีมือมีขณะมีโค้งขึ้นซึ่งพระกิ่งส่วนใหญ่เขาจะไม่เป็นแบบนี้นะเขาจะมีลักษณะตรงๆทื่อๆมั่งอะไรเป็นแท่งอะไรมั่งแต่ว่าเขาไม่ค่อยมีองค์ไหนที่รองรับนะ อันนี้เป็นลักษณะที่สมควรจดจำอันดับที่2นะ อันดับที่3นะครับมาทางด้าน ข้างๆนะทางด้าน ซ้ายมือขององค์พระ ตรงใบหูนะครับตรงใบหูนะ ท่านต้องจำตรงใบหูนี้ไว้ดีๆใบหูมีลักษณะเป็นแบบหูช้างเลยนะ หูใหญ่มากนะหูใหญ่มากซึ่งแตกต่างจาก พระกิ่งพระอะไรชนิดอื่นที่เขาจะมีหูลีๆนะครับส่วนพระชัยวัฒน์พิมพ์น้ำเต้าตรงนะครับพิมพ์น้ำเต้าตรงนี้หูท่านต้องเป็นอย่างนี้เลยนะ เนี่ยหูท่านเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะถ้าดูข้างๆอาจจะไม่ดูข้างด้านหน้าอาจจะไม่เห็นนะครับแต่ดูข้างๆปุ๊บเนี่ยหูท่านจะเป็นอย่างนี้เลยนะ นี่ พระชัยวัฒน์พิมพ์น้ำเต้าตรงนะครับ ส่วนด้านหลัง ลักษณะที่สมควรจดจำก็คือตรงฐานนะครับตรงฐานด้านล่างเนี่ยเขาจะมีลักษณะยืดๆออกไปอย่างนี้เนาะ ท่านเห็นไหม ไม่แน่ใจเนี่ยเขาจะยื่นออกไปอย่างนี้นะ ฐานด้านล่างนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะที่สมควรจดจำเกี่ยวกับ พระชัยวัฒน์พิมพ์น้ำเต้าตรงนะส่วนด้านหน้าส่วนบนด้านหน้านี่เขาจะเป็นแบบตรงๆนะเขาจะไม่เอียงเขาจะเป็นตุ่ม เป็นบัวเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นตุ่มๆนะแล้วก็ไม่เอียงนะเขาจะมีลักษณะตรงๆตรงๆตรงๆนะ พระชัยวัฒน์พิมพ์น้ำเต้าตรงนะเจ้าคุณศรีสวนวัดสุทัศน์นะครับ ครับผม ขออนุญาตย้ำนะครับขออนุญาตย้ำวิธีการสังเกตและจดจำเกี่ยวกับพระชัยวัฒน์พิมพ์น้ำเต้าตรงเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นี่ อันดับแรกเลยนะครับ พระเกศนะพระเกศท่านนะก็จะมีลักษณะอวบอูมนะอวบอูมนะไม่เรียวเล็กนะมีลักษณะอวบอูมแบบนี้นะอันดับแรกนะ อันดับสองมือนะครับมือ นะมือมีลักษณะโค้งรับกับน้ำเต้านะโค้งรับกับน้ำเต้าเป็นสัดส่วนนี้นะ ซึ่งแตกต่างจากพระชนิดอื่นนะพระกิ่งแม้กระทั่งพระกิ่งก็ บางสำนักเขาก็จะไม่ทำมือเป็นโค้งรับน้ำเต้านะบางองค์ก็จะทำทื่อๆบางองค์ก็จะทำตรงๆนะครับแต่พระชัยวัฒน์พิมพ์น้ำเต้าตรงของเจ้าคุณศรีสวนวัตถุทัศน์เนี่ยเขาจะทำเป็นโค้งปลายมือเนี่ยจะโค้งรับน้ำเต้าพอดีเลยนะ ส่วนฐานนะฐานบัวนะครับฐานบัวเขาจะเป็นตุ่มๆนะแล้วเป็นตุ่มๆแล้วก็จะเป็นตรงๆนะ ซีกจะตรงๆไม่เอียงไม่เหมือน พระชัยวัฒน์ของเจ้า สมเด็จพระสังฆราชแพนะพระสมเด็จพระสังฆราชแพไอ้ฐานบนตรงเนี้ย ฐานบนตรงเนี้ยเขาจะมีลักษณะเป็นหัวจะปัดๆเป็นแบบลักษณะเป็นกอไก่นะ อันนี้ของเจ้าคุณ สมเด็จพระสังฆราชแพนะหัวตรงนี้นะ หัว ปลายบัวนะครับปลายบัวตรงด้านบนเขาจะมีลักษณะปัดๆไปทางด้าน ขวามือขององค์พระ ถ้าดูเผินแล้วเขาจะมีลักษณะเป็นเหมือนกอไก่นะครับประมาณนั้นนะถ้าของพระ ของสมเด็จพระสังฆราชแพนะแต่ของเจ้าคุณศรีสนนี้เขาจะเป็นตุ่มๆแล้วก็ตรงๆนะตรงๆตรงๆนี้นะ ส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างนี่สมควรจดจำเป็นอย่างมากเลยใบหูนะครับใบหูมีลักษณะเป็นเหมือนหูช้างใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะแต่ถ้าดูด้านหน้าเนี่ยเขาจะมองไม่ค่อยเห็นนะมองดูด้านหน้ากันเนี่ยเขาจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าดูด้านข้างเสร็จปุ๊บเนี่ยหูตรงเนี้ยเขาจะมีลักษณะใหญ่นะใหญ่แบบหูช้างเลยนะแบบนี้นะเป็นแบบนี้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะทางนี้ก็ใหญ่นะเพียงแต่ว่าที่เห็นชัดเจนก็คือด้านนี้นะครับด้านนี้ใหญ่หูจะใหญ่เป็นพิเศษแบบนี้นะ ด้านหลังนี่ลักษณะ จุดที่สมควรจดจำนะก็คือฐานด้านล่างสุดแบบนี้นะฐานด้านล่างสุดเนี่ยเขาจะมีลักษณะปลายฐานตรงเนี้ยยื่นออกมา เยอะมากเลยนะแบบนี้นะแบบนี้นะ นี่นะครับผม วันนี้ก็มีประมาณนี้ในการพิจารณาพระ ชัยวัฒน์นะครับพระชัยวัฒน์พิมพ์น้ำเต้าตรงนะครับของ เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับคือ เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นี่ก็อย่างที่บอกไปเบื้องต้นพระชัยวัฒน์ของท่านก็จะมีแบบชนิดพิมพ์น้ำเต้าตรงกับพิมพ์น้ำเต้าเอียงนะพิมพ์น้ำเต้า และ เอียงก็จะมีจุด ที่จุดสังเกตที่แตกต่างกันออกไปนะสำหรับพระชัยวัฒน์ ของเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับ พระชัยวัฒน์ทั้งสองชนิดของ เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์เนี่ยจะไปละไม้คล้ายกับพระชัยวัฒน์ของ สมเด็จพระสังฆราชแพรนะสมเด็จพระสังฆราชแพรก็จะมีพิมพ์น้ำเต้าตรงพิมพ์น้ำเต้าเอียงเหมือนกันนะแต่ว่ารู้สึกว่าจะ องค์จะเล็กจะใหญ่ต่างกันหรือเปล่าไม่รู้เนาะ อันนี้ของเป็นของสมเด็จพระสังฆราชแพรนะพิมพ์น้ำเต้าเอียงนะพิมพ์น้ำเต้าเอียงนะอันนี้เนาะ ส่วนขนาดก็แตกต่างกันเนาะ พิมพ์น้ำเต้าเอียงของเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า จะเท่ากับพิมพ์น้ำเต้าเอียงของ สมเด็จพระสังฆราชแพรหรือเปล่าไม่รู้นะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้มานะพิมพ์น้ำเต้าเอียงของเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์เนี่ย ได้แต่ พิมพ์น้ำเต้าตรงของเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์มานะครับก็เลย ระบุไม่ได้ว่าไอ้พิมพ์น้ำเต้าเอียงของเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์เนี่ยไปเท่ากับ พิมพ์น้ำเต้าเอียงของสมเด็จพระสังฆราชแพรหรือเปล่านะแต่ถ้าได้มาผมก็จะมาทำคลิปให้ทุกท่านดูในครั้งหลังนะครับครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้เอา พระชัยวัฒน์ที่มีความนิยม อีกสำนักหนึ่งของประเทศไทยนั่นก็คือพระชัยวัฒน์ของเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับซึ่งมีความนิยมมาช้านานแล้วเนาะ เอามาให้ทุกท่านดูกันครับผมครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ